ครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็จะเป็นคิวทดสอบปืนลูกซองนะครับ Derya MK12 ครั้งที่3นะกำลังขับรถไปที่ ภูมิไพลินนะครับซึ่งเป็นสนามที่ใช้ทดสอบตั้งแต่ครั้งที่1 2 3นะก็จะทดสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบว่าจากการแก้ไขไปแล้วเนี่ยการทำความสะอาดนะครับชิ้นส่วนภายในห้อง gas box นะครับแล้วก็การค้างลูกเลื่อนเอาไว้ประมาณสัก 5-6 วันนะครับเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วมายิงเนี่ยมันจะมีการติดขัดอยู่อีกหรือไม่นะครับจะทดสอบด้วยลูก OO Bug ก็คือลูก 9 เม็ดนะครับของ Bullet Master นะวันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับ จากนั้นก็จะเป็นลูกของไทอาร์มนะ2ยี่ห้อนะครับที่เตรียมมาในวันนี้ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่สนามภูมิไพลินเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางจากเดรังสิตมาถึงเนี่ยประมาณสัก 20 นาทีนะครับไม่ไกลมากนะก็จะไปทดสอบกันเลยนะครับรอติดตามรับชมแล้วกันนะครับก็มาถึงที่สนามแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับไอ้เจ้าตัวแม็ก5นัดก่อนนะกับลูกนี่เลย ของ Bullet Master นะครับ OO Bug นะ9 เม็ดนะครับก็บรรจุไป 5 นัดนะกับตัว Derya นะครับที่ทางสไลด์ไว้แล้วก็ทำความสะอาดชิ้นส่วนนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเค ใช้การยืนยิงแล้วกันนะฮะ พร้อมนะครับโอเคบทเซฟ5 นัดนะครับดูว่าติดขัดไหม มา โอเคพร้อมครับ ปืนเคลียร์นะครับกดแม็ก โอเค ปืนเคลียร์ก็ปรากฏว่า5 นัดผ่านนะครับแสดงว่าการแก้ไขเนี่ยใช้ได้นะครับได้ผลดีนะโอเคผมทีนี้จะเป็นแม็ก10 นัดนะครับก็คือ ยี่ห้อ Bullet Master นะครับแต่ว่าใช้เป็นแม็ก10 นัดเลยดูว่ามันจะติดขัดไหมนะครับรอบที่2นะครับอีกทีหนึ่งพร้อมนะครับ โอเค10 นัดนะครับลองดูเร็วๆนิดนึงแล้วกันมาพร้อมนะครับ โอเค เคลียร์นะครับ เรียบร้อยครับผมจากการทดสอบไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็ก5 นัดนะครับหรือว่า แม็ก10 นัดนะหลังจากการที่ปรับแต่งนะครับแก้ไขแล้วก็คือทำการค้างไอ้เจ้าตัวลูกเลื่อนเนี่ยประมาณสัก6 วันนะครับ6 วันนะแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยปรากฏว่าไม่ติดขัดนะครับถือว่าเป็นปืนที่ยิงได้ดีมากนะครับดีมากแล้วก็ recoil เนี่ยนุ่มนะครับเรียกว่า สบายนะครับรับได้สบายมากนะฮะเดี๋ยวจะลองนะครับอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นการคละนะยี่ห้อนะครับก็จะเป็นยี่ห้อของตัวไทอาร์มนะแล้วก็ NRC นะครับจะค้ากันนะครับไปดูว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะติดขัดไหมนะครับอีกรอบหนึ่งโอเคทีนี้ก็จะเป็นการคละนะครับลูกกันก็คือจะเป็นตรงนี้ นะครับไทอาร์มนะครับไทอาร์มลูก9เม็ดนะครับเหมือนกันแล้วก็เป็นลูก NRC นะครับก็ สลับกันนะลองดูว่ามันจะติดขัดไหมครับเริ่มจากไทอาร์มก่อน แล้วก็ NRC นะครับ แล้วก็ไทอาร์ม แล้วก็ NRC นะครับ แล้วก็ไทอาร์ม เรียบร้อยเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวยิงเลยนะครับสลับกันดูว่ามันจะติดขัดหรือไม่นะฮะ โอเคทีนี้ก็ลองนะครับลูกคละนะไทอาร์ม NRC นะครับสลับกันนะด้วย แม็ก5นัดครับดูว่าอาการติดขัดมีอยู่หรือไม่นะครับมาดู พร้อมนะครับโอเค ไปเลย เรียบร้อย กดแม็กนะครับเคลียร์ปืน สรุปว่าผ่านนะครับการแก้ไขนะครับปืนกระบอกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสมบูรณ์แบบก็คือไม่มีการติดขัดแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกBullet Master NRC Thai Arm ผมลองให้หมดแล้วนะครับก็ผ่านหมดนะครับเรียบร้อยโอเคครับผมช็อตสุดท้ายนะครับของตัว Derya MK12 เนี่ยจะใช้การนั่งยิงนะครับก็คือตั้งปืนแล้วก็ทำการนั่งยิงดูว่าจะมีอาการเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับติดขัดหรือไม่นะโดยการใช้ลูกนะครับค้ากันนะครับเช่นเดิมเริ่มต้นจากตัวไทอาร์มนะครับลูกแรก ลูกที่2นะครับ Bullet Master ลูกที่3นะครับ NRC อันนี้คือ NRC นะครับ ลูกที่4ก็คือไทอาร์มนะครับสีแดงคือไทอาร์ม ลูกสุดท้ายก็คือตัว Bullet Master นะครับ เรียบร้อยนะครับ5นัดดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับตัวนี้เพราะ เริ่มเลยนะครับ เรียบร้อย เปิดเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์เรียบร้อยก็สรุปว่านะครับถึงแม้จะนั่งยิงก็ผ่านนะครับก็ยังผ่านอยู่และเมื่อกี้ผมปล่อยให้มีระยะฟรีนะครับคือไม่ฝืนตัวนะคือไม่ฝืนตัวรับแรง recoil เลยปล่อยนะครับถ้าสังเกตในวิดีโอเนี่ยผมจะปล่อยนะครับให้มันฟรีเลื่อนมา ก็ยังไม่ติดขัดนะครับแสดงว่าตัวนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็สบายใจนะครับก็โอเคนะครับเป็นการรีวิวนะครับตัว Derya ที่ยาวนานมากนะครับเป็นการทดลองเนี่ย1 2ครั้งที่3เนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับตัวปืนทำงานได้ smooth แล้วก็ไหลลื่นดีนะครับก็มั่นใจได้นะครับในตัวกระบอกนี้
นะครับเป็นผู้ช่วยถือกล้องในวันนี้นะครับก็ยิงปืนสั้นนะครับปืนกล็อกนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับผม
ก็จากการที่ทดสอบนะครับเจ้าตัว Derya MK12 นะครับก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะก็รู้สึกว่าสบายใจนะครับเรียกว่าโอ้โหโล่งนะครับโล่งไปเลยฮะเพราะว่าทดสอบแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนั่งยิงนะครับแล้วปล่อยให้มีการระยะถอยหลังเนี่ยก็ยังทำงานได้ปกตินะครับลูก3ยี่ห้อของไทยนะครับก็คือ Bullet Master ไทยอาร์ม NRC นะครับ3ยี่ห้อนี้ผ่านหมดนะครับผ่านหมดก็โอเคนะครับยืนยิงนะครับทั้งแม็ก5นัดนะครับเจ้าตัวนี้หรือ10นัดนะครับเจ้าตัวนี้ก็ผ่านฉลุยไม่มีการติดขัดอีกต่อไปนะครับก็โอเคถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการแก้ที่แรกผมเครียดมาก นะเรียกว่าเครียดเลยนะครับเพราะว่ายิงแล้วติดนะครับยิงไปติดไปเนี่ยนะไม่ค่อย work แต่ว่าตอนนี้หายหมดแล้วนะครับ Derya MK12 ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ให้คำแนะนำนะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขนะครับจุดต่างๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะเป็นปืนที่ยิงดีนะครับแล้วก็ผมชอบนะครับเพราะว่า recoil เนี่ยนุ่มนวลไม่เหมือนยิงปืนลูกซองนะครับทั่วๆไปเพราะว่ายางเนี่ยมันช่วยซับแรง recoil ได้ดีมากนะครับดีมากก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ